สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เปลือกมะนาวบีบน้ำออกแล้วอย่าทิ้ง เพราะสิ่งที่ท่านจะได้ทราบต่อไปนี้รับรองว่ารู้แล้วจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน ผลไม้รสชาติเปรี้ยวอย่างมะนาว เรามักจะทิ้งเปลือกหลังจากที่บีบน้ำออกแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ว่าเราสามารถนำกลับมาดูแลสุขภาพได้ และใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากมาย หากท่านมักจะมีอาการเจ็บคอ ท้องอืดจุกเสียดแน่น มีเสมหะ ผิวหนังแห้งกร้าน ให้กลับมานุ่มชุ่มชื้นกว่าเดิม หมดปัญหาในการกำจัดคราบชากาแฟ ทำความสะอาดเครื่องใช้ รวมทั้งทำความสะอาดเตาไมโครเวฟแบบง่ายๆ ลดกลิ่นเหม็นของขยะ ทำน้ำหมักจากเปลือกมะนาว บอกเลยว่าอย่าพลาดคลิปนี้อย่างเด็ดขาด ทุกเรื่องราวของการใช้เปลือกมะนาว ถูกอัดแน่น สรุปมาแบบเข้าใจง่ายๆ ในคลิปนี้ แล้วไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ น้อยคนที่จะรู้ว่าเปลือกมะนาวนั้นที่คั้นเอาน้ำออกจนเกลี้ยง จริงๆแล้วยังทำประโยชน์ให้กับเราต่อไปได้ โดยประโยชน์ที่ว่าก็ใช้ได้ทั้งกับร่างกายและสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เชื่อหรือไม่เปลือกมะนาวก็เป็นยา ถึงแม้ว่าปัจจุบันราคาของมะนาวจะถูก เปลือกของมะนาวก็ไม่น่าจะทิ้งขว้าง เคยสังเกตส้มตำอีสานหรือไม่ นอกจากจะปรุงให้อร่อย ต้องใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วย มะนาวเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์ หลายคนคิดว่าแค่น้ำมะนาวเท่านั้นที่มีประโยชน์ และเปลือกของมะนาวนั้นมีประโยชน์ด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะทิ้ง หลังจากบีบน้ำของมันหมดไปแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าเปลือกมะนาวมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน คุณอาจจะเปลี่ยนใจและไม่ทิ้งมันอีกเลย เริ่มจากข้อ 1 ความรู้ของคนโบราณที่สืบต่อกันมาว่า ให้อมหรือว่าเคี้ยวเปลือกมะนาวจะแก้อาการเจ็บคอได้ แล้วก็มีการศึกษาของต่างชาติครับ พบว่าเปลือกมะนาวนั้นจะมีสารจำพวกคล้ายๆกับสเตียรอยด์ธรรมชาติ ซึ่งออกฤทธิ์ในการลดอาการอักเสบ การอมและเคี้ยวมะนาวพร้อมกับเปลือกจึงได้สรรพคุณทางยา ซึ่งเป็นสมุนไพรชั้นดี ข้อที่ 2 เราสามารถเพิ่มความหอมให้กับอาหาร โดยใช้เปลือกมะนาว หั่นเป็นเส้นเล็กๆ บางๆ ไปเพิ่มความหอมให้กับเมนูอาหาร หรือว่าใส่ในขนมได้ทั้งนั้น ข้อที่ 3 เปลือกมะนาวมีน้ำมันหอมระเหยเพียบ และยังคงวิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม โฟเลต เบต้าแคโรทีน ที่ช่วยในการป้องกันโรคกระดูกพรุน โรคไขข้ออักเสบ ช่วยในการรักษาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง และช่วยในการขับลมได้ดี ที่สำคัญมีเส้นใยอาหารเพียบ ข้อที่ 4 เปลือกมะนาวต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะ มีอาการจุกเสียดหรือว่ามีเสมหะ ถ้าจิบน้ำอุ่นๆที่ใส่เปลือกมะนาวลงไป รับรองว่าอาการจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่ 5 ช่วยในการประทินผิว ความที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ จึงนำมาทาบริเวณข้อศอก หัวเข่า ส้นเท้าที่แห้งกร้าน และติดว่าจะด้านหน่อยๆได้ เมื่อทาบ่อยๆ ผิวหนังบริเวณดังกล่าวจะนุ่มขึ้น ข้อที่ 6 คราบชากาแฟติดแก้ว หลุดอย่างแน่นอน แค่ใช้เปลือกมะนาวสัก2ชิ้น ใส่ลงไปในแก้วกระเบื้อง แล้วเทน้ำร้อนลงไปทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้นเอาเปลือกมะนาวถูกับคราบ รับรองว่าจะออกง่ายอย่างแน่นอน ข้อที่ 7 ทำความสะอาดไมโครเวฟ นำน้ำใส่ถ้วยหรือว่าภาชนะที่สามารถใช้กับไมโครเวฟได้ จากนั้นหั่นมะนาวครึ่งลูก แล้วบีบน้ำพร้อมกับใส่เปลือกมะนาวลงไป จากนั้นนำถ้วยใบนั้นใส่เข้าไปในไมโครเวฟประมาณ 2 นาที เมื่ออุณหภูมิลดลงค่อยนำถ้วยใบนั้นออกมา ข้อที่ 8 ลดกลิ่นเหม็นในถังขยะ หากลองสังเกตจะพบว่าถังขยะในบ้านของเราทิ้งขยะต่างๆนานา มักจะมีกลิ่นโชยออกมา การใส่เปลือกมะนาวลงไปในถังขยะ กลิ่นของเปลือกมะนาวจะช่วยในการดับกลิ่นขยะ และลดให้เบาบางลง และยังช่วยในการกำจัดเชื้อโรคได้อีกด้วย ข้อที่ 9 ทำน้ำหมักจากเปลือกมะนาว น้ำหมักเปลือกมะนาวนั้นสามารถใช้ผสมกับน้ำยาล้างจาน หรือใช้ผสมน้ำรดต้นไม้ได้ วิธีทำก็คือนำเอาเปลือกมะนาวประมาณ 3 กิโล น้ำตาลที่สามารถรับประทานได้ 1 กิโล จากนั้นนำเอาน้ำสะอาดที่ดื่มได้อีก 10 ลิตรครับ หมักไว้ประมาณ 3 เดือน โดยให้มันเปิดฝาระบายแก๊สออก ข้อที่ 10 สร้างกลิ่นหอมภายในบ้าน นำเอาเปลือกมะนาวใส่ในขวดปิดฝาทิ้งไว้สักพัก แล้วนำไปวางตามจุดต่างๆของบ้าน หรือจะเอาไปเพิ่มในเครื่องหอมชนิดอื่นๆที่มีอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการเติมความหอมให้กับกลิ่นได้อีกทาง ข้อ 11 เปลือกมะนาวใช้ทำความสะอาดเครื่องเงินและสแตนเลสได้ดีมาก นำเอาเปลือกมะนาวไปเช็ดทำความสะอาดเครื่องเงิน ทองเหลืองทองแดง สแตนเลส รับรองว่าจากที่ดำๆหม่นๆ จะกลับมาวาววับใสแจ๋ว เหมือนกับที่ตอนซื้อมาใหม่ๆอย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะครับว่าเปลือกมะนาวที่เราคิดว่าไม่มีความหมายเมื่อบีบน้ำออกไปใช้จนหมดสิ้น หากเรารู้จักวิธีใช้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย รู้อย่างนี้แล้วบีบมะนาวครั้งต่อไปอย่าลืมเก็บเปลือกมะนาวไว้ใช้ประโยชน์กันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเคยนำเอาเปลือกมะนาวไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ